สวัสดีครับผม ก็คลิปนี้ก็จะมาดูนะครับผม ก็หลายคน ถามมาเยอะ ว่าตัวเจาะแบบนี้ ระวังโดนขา จากคลิปที่ลงไปนะครับผม คลิปที่ลงไป หลายคนก็ว่ามันอันตราย มันก็มีมันก็อันตรายไปหมดแล้วครับอยู่ที่วิธีใช้ ของแต่ละช่างนะครับผม แล้วแต่ความสะดวกครับความสะดวกของแต่ละช่างไม่เหมือนกัน บางคนก็ว่า ซี เอ็น ซี บางคนก็ว่าจิ๊กซอว์ ก็แล้วแต่นะครับอยู่ที่งานสวยงานละเอียดงานเนียน งานเร็วก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับคนที่ถามว่า เวลาเจาะอย่างเงี้ย มันจะสะบัดโดนขาไหม ถ้าเรายกตัวนี้ออกครับเนี่ย ยกสกรูตัวนี้ออก ถ้ายกพ้นไม้อะ โอกาสโดนมีครับผม แต่ถ้าเราอยู่เนี่ยมันมีรูจิกอยู่เนี่ยจิกนำรูนำอยู่เนี่ย ถ้าเราแย่อย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ยกไม้ไม่ยกสกรูไอ้ยกหัวสว่านดอกสว่านออกจากไม้ครับ ยังไงก็มีหลุดครับผม หลายคนสงสัยหลายคนถามว่ามันอันตราย เดี๋ยวสักพักก็เรียกหนึ่งเก้าหนึ่งไอ้หนึ่งหกเก้าบ้างละ เดี๋ยวสักพักก็ให้ทำวิธีใหม่บ้างละ ก็ประมาณนี้ครับผมมันอยู่ที่วิธีการใช้ครับผม เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างมันก็อันตรายหมดแล้วครับอยู่ที่ช่างใช้ว่าใช้แบบไหน ก็จะเจาะไปอย่างนี้ครับผมเนี่ย เนี่ยมานี้ครับผม อันนี้จับมือเดียวนะครับผมปกติจะจับสองมือ ถ้าเราเจาะก็ทำจิก ถ้าคนไหนกลัวก็ทำจิกล็อกไม้ครับผมขาก็ไม่ต้องไปอยู่ใกล้ ไม่ต้องไปอยู่ใกล้ สว่านเนี่ยครับก็เจาะไปครับ ถ้าเรายกยกปล่อยยกปล่อยอย่ากดสว่านค้างเนี่ยกดประมาณนี้ครับผม เนี่ย กดปล่อยเงี้ยยังไงมันก็ไม่โดนครับผม เนี่ย เราก็รับตัวนี้จับมือเดียวแล้วครับผมปกติจับสองมือ ความกลมครับผมเนี่ยกลมกว่าจิ๊กซอว์แน่นอนครับผม แล้วความไวก็ไวครับผมแต่ถ้าจับสองมือก็เจาะแป๊บเดียวครับทะลุ อันนี้เจาะมือเดียวครับผม เนี่ยครับ มันไม่สะบัดไปไหนหรอกครับถ้าถ้าถ้าลูกไอ้ถ้าหลายๆคนไม่ที่เอาไปใช้ไม่ยกดอกสว่านออกจากเนี่ย ดอกสว่านมันก็จะล็อกอยู่นะครับผม ล็อกกับไม้อยู่มันไม่สะบัดหรอกครับ แต่เราต้องขันนี้ให้แน่นแค่นั้นแหละมันตัวนี้มันก็มีจุดรองที่กันหลุดนะครับผม ก็มี แต่บางช่างก็เชื่อมเชื่อมติดเลยครับผมซื้อมาหลายๆตัวหลายๆขนาดก็เจาะดอก หกจุดห้า เจาะดอกแหลมแหลมสี่นิ้วแหลมห้านิ้วแหลมฮอนสิบนิ้วสิบสองนิ้วเจาะได้หมดครับสิบสองนิ้วตัวนี้มันก็จะขนาดนี้ความยาวมันจะเพิ่มขึ้น ก็ประมาณนี้ครับผมก็ตัวนี้ก็ตอบข้อสงสัยนะครับว่าจะโดนขาไหม ว่าจะสะบัดโดนขาหรือว่าโดนอะไรไหมก็ประมาณนี้ครับผมไม่โดนครับผม ก็มีตัวล็อกไว้หมดแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยตัวนี้ก็มีตัวล็อกครับผมเนี่ยเราเราก็เจาะรูนำไปอย่างเงี้ย แล้วเสร็จเราก็เจาะไปครับผม เนี่ยครับ พอเจาะนำมันก็ไม่สายครับมันไม่สายไปไหนครับมันมีล็อกไว้แล้วนะเราก็เจาะไป เนี่ยครับแป๊บเดียวก็ทะลุแล้วครับผม โอเคนะครับประมาณนี้ครับผม